ครับอาจารย์สัญญานะครับครับวันนี้ผมจะนำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็จะมีทั้งหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนะครับทั้งสองเล่มด้วยกันนะครับ ครับ ก่อนอื่นผมจะขอบอกนิดนึงนะครับ ว่าหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมนี่ ท่านเป็นญาติกันเนาะ หลายคนก็คงรู้นะหลายคนก็ไม่รู้เนาะหรือว่าจะรู้หรือยังก็ไม่รู้ บอกไปนะครับหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งในฐานะฆราวาสในท่านก็เป็นญาติกันเนาะเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะครับ แล้วก็ทำมาบวชพระเหมือนกันก็ฐานะทั้ง เขาเรียกว่าทางนะทั้งสงฆ์ก็คือเป็นสหมิตรธรรมกันนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ครับท่านก็เรียนวิชาอาคมมาจากที่เดียวกันนะครับ ก็สำนัก ที่เขาแก้วนะครับที่เขาแก้ววิชาการสร้างมีดหมอ ต้นตำรับก็อยู่ที่เขาแก้วแล้วนะครับโดยหลวงพ่อขำเนาะ หลวงพ่อขำแล้วก็มาหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมของเราเนี่ยนะครับ ครับส่วนหลวงพ่อลุ่งนี่อันก็ได้ลงมือสร้างวัตถุมงคลอย่างเช่นมีดหมอนี่ท่านสร้างมาก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับดังนั้นแต่ว่าหลวงพ่อเดิมมาเลยก็ไปหาหลวงพ่อลุ่งหรือว่าไปเที่ยวหาก็ไปเห็นหลวงพ่อลุ่งสร้างมีดสร้างวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเดิมก็เลยถูกอกถูกใจชอบใจมา แล้วท่านก็กลับมาสร้างของท่านบ้างนะครับ ครับก็ได้ครับก็เขาบอกว่าหลวงพ่อลุ่งนี่สร้างก่อนก็จริง แต่ว่ามีโอกาสสร้างวัตถุมงคลได้น้อยกว่านะครับ ได้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าท่านมีอายุ ที่มรณะก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับดังนั้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งก็เลยมีน้อยนะครับพบเจอยากกว่าของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมก็ มีมากกว่านะครับเพราะหลวงพ่อเดิมอยู่นานกว่านะมีโอกาสสร้างและ สร้างวัตถุมงคลได้มากกว่าของหลวงพ่อลุ่งนะครับ แต่หลวงพ่อลุ่งราคาไม่สูงถึงหลวงพ่อเดิมนะครับเมื่อช่วงนั้นก็หลวงพ่อลุ่งก็ ยุคเก่ายุคโบราณราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งกันเลยนะครับ กับเรื่องพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่เหมือนกันเหมือนกับหลวงพ่อเดิมทุกอย่างนะครับทุกประการนะครับ เพราะว่า มาจากสำนัก มาจากสำนักเดียวกันเนาะ มาจากเขาแก้วเหมือนกันนะครับดูความเก่าความถึงยุคถึงหลวงพ่อกันเนาะ อันนี้ก็เคยไลฟ์มาแล้วเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ไลฟ์ใหม่นะครับ เพราะว่ามีวัตถุมงคลไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะ ของแท้ของถึงหลวงพ่อเนาะนี่เขาจะดูความเก่าอย่างเงี้ยความแห้งความร้าว เนาะ ครับ นี่ครับหลวงพ่อลุงวัดหนองตีนวลนะครับพุทธคุณเหมือนกับหลวงพ่อเดิมทุกประการเลยนะครับเอามาดูด้านในเอาเดี๋ยวดูความยาวก่อนนะความยาว ก็นี่แหละครับ8 นิ้วพอดีเลยนะครับเฉพาะ ฝักก็นี่เลย4 นิ้วครึ่ง อย่างเงี้ยแล้วก็ปลายมีดถึงกันนี่ครับ4 นิ้วครึ่งเห็นไหม4 นิ้วครึ่ง แบบสวยๆถึงยุคหลวงพ่อนะครับนี่ครับหลวงพ่อลุงเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ใบมีดหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เสมานี่เปลวเพลิงทันทีเลยนะครับร่องเลือดนะครับรอยเล็บจิกความหงาย ปลายถูกใช้งานพอสมควรเนาะ นี่นะครับที่นาเปลวเพลิงอันนี้เลยครับหลวงพ่อลุงจะดูตรงนี้แหละครับกระตุดหนาๆนี่เลยครับแล้วเล่นที่สันนี่นะครับเสน่ห์ของหลวงพ่อลุงนะครับเอกลักษณ์ นะครับถ้าเห็นแบบนี้ก็คือหลวงพ่อลุงไว้ก่อนนะครับแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาจริงๆก็เป็นหลวงพ่อลุงจริงๆนะกระตุด3 ดอกนะครับ หลวงพ่อลุงนี่จะเล่นกระตุดนะครับกระตุด1 ดอก3 ดอก5 ดอก7 ดอก9 ดอก เป็นอย่างเงี้ยมีนะครับนี่กระตุดหลวงพ่อลุงจะเป็นอย่างนั้นนะครับดอกเดียวก็มีนะครับ นี่สวยงามดูใบมีดนะครับอันนี้ทรงปลาหมอเนาะสวยนะแล้วก็ ยังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พุทธคุณเหมือนหลวงพ่อเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าท่านจะอาราธนานะครับติดตัวไว้นะ หรือว่าบูชาเนี่ยขอบารมีท่านนะครับ ช่วยส่งเสริมในการค้านะครับเปิดลาภเปิดดวงนะครับทำมาค้าขึ้นเนาะ แล้วก็ช่วยปกป้อง คุณไสยนะครับเวลาพกติดตัวอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครกระทำย่ำยีแต่อย่างไรนะครับ แต่พูดช้าๆก็ได้นะครับ ปกป้องคุณไสยเวลาพกติดตัวอยู่ไม่ต้องกลัวใครกระทำย่ำยีแต่อย่างไร เหมือนก็มีหลวงพ่อเดิมทุกประการนะครับ ครับแล้วก็ ปกป้องตัวเองจากศัตรูหมู่ร้ายเป็นมหาอำนาจ เนาะเป็นคาดแคล้วเป็นมหาอุดเป็นเมตตา เป็นมหานิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอา ช่วยขับไล่ผู้ผีปีศาจที่เข้าคนธรรมดาหรือคนปล่อยมาให้เข้าสิงนี่ครับ มีหลวงพ่อลุงนะครับหลวงพ่อลุงกับหลวงพ่อเดิมก็เหมือนกันนะครับ อาราธนาธรรมน้ำมนต์แก้คุณไสยหรือแก้เสนียดจัญไรต่างๆตลอดจนฝันร้ายจิตตกแล้วก็ดวงตก ช่วยได้นะครับ หรือสำหรับท่านที่เป็นหลวงพี่เนาะเป็นหลวงพ่อหลวงตาหลวงนาหลวงลุงหรือว่าหมอธรรมหมอ ยาต่างๆนะครับที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านนะครับถามลูกหลานหรือชาวบ้าน รู้สึกว่าไม่สบายใจนะจิตตกดวงตกฝันร้าย ก่อนอื่นเขาก็จะนึกถึงที่พึ่งทางใจนะครับมาหาหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อวัดไหนหลวงพ่อที่ไหนชื่อเสียงโด่งดังหลวงพ่อไหนที่ทำน้ำมนต์ได้ หรือหลวงพ่อที่วัดบ้านเราเนี่ยวัดเราบ้านเราที่เราอยู่เนี่ย ก็ไปหาไปกราบไหว้บอกกล่าวท่านเนี่ยก็ท่านก็ จะ ทำน้ำมนต์เนาะทำน้ำมนต์ให้เราอาบมาแก้ตัวเนี่ยจันไรฝันร้ายต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ในเมื่อเรามี วิชาทำน้ำมนต์ของเราอยู่แล้วนะครับแต่เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับถ้าเรามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหรือว่าของหลวงพ่อลุงนะครับ เข้าไปในพิธีนะครับช่วยอาราธนาทำน้ำมนต์นะควบคู่กับน้ำมนต์ของเรานะครับจะเกิดเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิดเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์จินดามณีเป็นน้ำมนต์สารพัดนึกได้เป็นอย่างดีนะครับ <coughs> โทษนะครับ ครับแล้วก็แก้อาถรรพ์คงกระพันต่างๆนะครับแม้นศัตรูมูลายของเราจะสักยันมาสักยันมาก็ มีความอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวพระสักยัน หรือว่าใช้ว่านกินว่านเนี่ยก็ มีคาถาอาคมอย่างเงี้ย ในเมื่อได้มาสู้กับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมหรือของพ่อลุงนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อลุงนี่ก็จะล้างอาถรรพ์ต่างๆของเขาทันทีนะครับอาถรรพ์ต่างๆอาถรรพ์ต่างๆที่อยู่กับตัวเขานะอาคมต่างๆนะครับ จะถูก มีดของเรานี่ล้างอาถรรพ์นะครับอาคมเขาก็จะเสื่อมหมดเลยนะครับก็พ่ายแพ้แต่ มีดหมอของเรา ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือของพ่อลุงนะครับ ครับดังนั้นนักเลงสมัยก่อนต่างก็ กลัวมีดหมอแต่หลวงพ่อของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อลุงเนาะ ครับแล้วก็มีบูชาไว้กับบ้านเรือนนะครับเขาบอกว่าป้องกันอัคคีภัยได้หรือว่าโจรกภัยได้ ในเมื่อเราอาราธนาแล้วเนาะ เมื่อจะมีภัยเกิดขึ้นกับเรานะครับเหมือนกับว่า จะเกิดอาถรรพ์เราก็จะเกิดเป็นลางบอกเหตุเราเนี่ยเหมือนว่าเราจะสัมผัสได้ ได้รู้ตัวก่อนว่าจะเหมือนจะเกิดอะไรกับเรา จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า สัมผัสได้เงี้ย จะเกิดไอ้เป็นลางบอกเหตุเงี้ยเราก็จะระวังได้ จะเตรียมตัวไว้ทันเสมอไปเนาะวางนั้น ครับแล้วก็เมื่อ เราจะต้องไปต่างถิ่นนะครับหรือว่าต่างบ้านต่างเรือนอย่างเงี้ยต่างที่นอนเงี้ย บางทีก็จะไปอยู่ตามป่าอย่างเงี้ยไปตามสถานที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปอย่างเงี้ย ครับก็นอนไม่หลับเนาะหรือว่าเจ้าที่แรงหรือว่าไปเกิดไปอยู่ตามป่าตามเขานะครับ ก็เขาก็จะ เนี่ยบูชาอาราธนามีดหลวงพ่อเนี่ยครับขอเข้ามาแม่ธรณีเนาะขอ เข้ามาแม่ธรณีนะครับแล้วก็กรีดวงเนี่ยกรีดเป็นวงกลมหรือว่าเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้แล้วก็เข้าไปนอนในนั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยจาก สิ่งละชั่วร้ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีผีร้ายนะครับหรือว่าจะเป็นมดแมงแมลงต่างๆนะครับตลอดจนงูเงี้ยวเขี้ยวงานะครับสัตว์มีพิษต่างๆอสรพิษต่างๆนะครับก็จะไม่เข้าใกล้เรานะครับจะเข้าไปแค่ถึงวงก็จะไม่เข้าไปนะครับก็จะปลอดภัยครับ นี่เลยครับมีดหมอของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ช่วยบูชาครับก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับบารมีท่านสูงนะครับจะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกับใคร ครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับอันนี้ครับนี่ก็มีหลวงพ่อเดิมนะครับ สุดยอดแห่งเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แขวงเราเลยนะครับอันนี้ก็ให้ดูความเก่านะครับส่วนพุทธคุณเหมือนกันนะครับอย่างที่พูดไปนะครับ ครับก็เลยว่าอันนี้เป็นน่องสิงนะครับ นี่เป็นน่องสิงร่องเลือดนะครับ เป็น หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับจริงๆเขาเรียกว่าเทพวชิราวุธนะครับเทพวชิราวุธก็คืออะไรเทพวชิราวุธมันก็ว่ามีดนะ เทพสัตตาวุธ บรรจุวิชาเทพวชิราวุธ คืออาวุธประจำกายของพระอินทร์นะครับ หลวงพ่อจะ ใช้ วิชาเวทวชิราวุธบรรจุลงไปในกันนะครับ บรรจุเข้าไป อัดเข้าไปอยู่เนี่ยเพื่อฤทธิปฏิหารครับแล้ววชิราวุธก็คืออาวุธประจำกายของพระอินทร์นะครับที่ปราบมารร้าย และอสูรนะครับไม้เท้าไม้กระบองที่ยันกายของเวสสุวรรณอันเป็นเจ้าแห่งผีทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะผีอะไรนะต่างก็เกรงกลัวแต่ ของท้าวเวสสุวรรณด้วยกันทั้งนั้นนะครับนั่นก็บรรจุอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็วิชาคือว่าเวชราวุธแห่งผ้าแดงนะครับผ้าแดงก็คืออาวุธของ อาวาลกยักษ์อาวาลกยักษ์ พูดลิ้นมันพันนะครับอาวาลกยักษ์นะครับ เป็นผ้าแดงที่พ่ายแพ้แต่บารมีของสมเด็จ พระพุทธเจ้าของเราเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอกผ้าแดงนี่ก็เป็นอาวุธร้ายแรงมากนะครับตามโบราณว่าถ้าผ้าผืนนี้ตกอยู่ที่ใดนะครับ ที่นั่นครับจะไหม้เป็นจุนมหาจุนแล้วก็จะปลูกอะไรไม่ขึ้นอีกเลยบอกให้นะครับ ทั้งสองวิชานี้ท่านก็มาบรรจุไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ นายเนตรครับนายเนตรก็คือนายเนตรของท่านพญายมราช ที่เพ่งแล้วพวกผีทั้งหลายนะจะมอดไหม้เป็นจุนมหาจุน นะครับ แล้วก็วิชากงจักรของพระนารายณ์นะครับตามลัทธิพราหมณ์ถือว่ากงจักรของพระนารายณ์ เนี่ยปราบได้ทั้งสวรรค์ทั้งอสูรและใต้บาดาลนะครับมีอิทธิฤทธิ์มากมายเหลือขนานับนะครับเมื่อ หลวงพ่อได้อัญเชิญนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของอาวุธทั้ง5ประการด้วยอำนาจอาคม และไสยวิธีครับมาสถิตในมีดหมอของหลวงพ่อนะครับก็ย่อมวางใจได้ว่า ต้องทรงอำนาจในทางปราบมารร้ายนะครับพวกผีปีศาจอำนาจไฟต่ำกับการกระทำย่ำยี แล้วก็ ป้องกันการกระทำจากมนุษย์และสัตว์โลกได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับนี่แหละนะครับ ทุกคน คุณเดียวกันนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ 0837508998 นะครับ ขออาจารย์สัญญานะครับขอฝากไว้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอบคุณครับ